ฮัลโหล สวัสดีครับสู่ typegame นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Ark Survival Evolved นะฮะ วันนี้ก็ มาถึงกูเจอ moment ฮาเลย <laughs> มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย ฮะ โอ้โห ชักดิ้นชักงอกันอีกแหละ โอเคฮะ วันนี้ก็ จะมาดูสัตว์ตัวใหม่ฮะ ลิงสายพันธุ์เล็กนั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้ ผมลืมบอกไปว่าลิงตัวนี้สามารถใส่หมวกได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ผมก็ได้เตรียมหมวกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้เวลอัพ ขออัพเป็น damage แล้วกันนะฮะ นี่ครับ ลากหมวกใส่ลงไปเลย โอ้โห เท่ น่าใส่ skin ได้ด้วยนะ <laughs> เท่มากนะ โอเค ส่วนวิธีทำยังไงให้มันเก็บเบอร์รี่นะฮะ ง่ายมาก ง่ายมากเลย เรามาเดินมาใกล้ๆก่อน ทำให้ดู โอเค เรากดตัว E ครั้งนี้มันฮะ เลือกตรงนี้ฮะ enable wandering นะฮะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวจะ รอสักพักหนึ่ง ไม่ต้องตามละ มันก็เดินดิ่ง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 ไปครับ แล้วก็เก็บ แล้วเราสามารถเช็คของนะ เป็นไงครับ ตอนนี้มันเก็บไฟเบอร์นะ ใช้มันเก็บไฟเบอร์ได้ด้วย ถือว่าประหยัดแรงงานนะ ถ้าเรามีสัก ฝูงหนึ่ง นะ วันนี้สัตว์ตัวใหม่ก็มีมาด้วยกัน 3 ตัวนะฮะ ซึ่ง ผมจะสุ่มเจอแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น คงไม่อยากมานั่งเจอทั้ง3ตัว โดยเฉพาะไอตัวล่าสุดเลย ไม่อยากเจอมันแน่นอนนะฮะ ลิงก็อยากได้ โอเค ตามมาแล้วกัน คือตัวแรกก่อนเลยฮะ เขาเรียกว่าหินกลิ้งนะฮะ หินกลิ้ง คือมีลักษณะเป็น หางเป็นหนามฮะ เหมือนเต่า หางเป็นหนามตุ้มๆเลยฮะ แล้วก็กิ้งนะ มีวิธีการกลิ้งนะ ได้ยินเสียงวี่วี่มาแล้ว ไปก่อนละ เฮ้ย raptor ว่ะ raptor ว่ะ ช่างมันแล้วกัน โอ้โห คาโน่ คือตอนนี้ผม ปล่อยนกแม่งไป ไม่ได้ต้องการ ตอนนี้ผมก็จะมาหาลิงสายพันธุ์เล็กนะฮะ ซึ่งเป็นสัตว์ใหม่ชนิดหนึ่ง และชนิดที่3ก็คือ มังกรนะฮะ แม่งไม่อยากเจอเลย ข่าวมาแว่วๆว่าเลือดประมาณ 300,000 นะฮะ ก็นะ รำคาญแม่งไปทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวหาจับได้คราวหน้านะ ตอนนี้ก็คือต้องมาหาลิงก่อน ไปเลย เอาละครับ ก็เดินมาแบบ หลายชั่วโมงใหญ่นะฮะ ซึ่งมาถึงที่นี่ผมก็ยังไม่เจอสัตว์ชนิดใหม่สักชนิดเลยนะ ก็ดูจากระยะเดินก็ไปเทียบกับช่วงแรกได้เลยนะ ว่า ผมเปิดขนาดไหนฮะ คือตอนนี้ผมจะมาบอกว่าจุดนี้นะฮะ เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าจะพบบิ๊กฟุตได้เยอะมาก สัก 2-3 ตัวถือว่าเยอะมากนะ <laughs> ก็ลองมาดูฮะ ในบริเวณน้ำเนี่ย ผมเจอตรงเนี้ยตัวหนึ่ง นะเดินด็อกแดกด็อกแดกอยู่นะ แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เห็นไหมครับไกลๆ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมวิ่งไปใกล้ๆ นะข้างหน้าผมเลยนะ90 องศานะฮะ เห็นตรงนี้อยู่ ซึ่งถือว่ามันก็เกิดเยอะนะฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้จุดแหล่งกำเนิดของลิงตัวเล็ก หรือแม้แต่ไอตัวเก็บหินตัวใหม่นะ ผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ่านก็ยาก พวกไดโนเสาร์นะฮะ โอเค เราก็จะไปตามหามันอีกรอบนึง ผมสู้ฮะ ตอนนี้ผมก็เดินตามมาร่วมชั่วโมงแล้วเนี่ย โอเค ตามหามาอีกรอบนึง ไป เอาละครับ ในที่สุดก็เจอ อยากให้ดูมากเลยว่า เดินมาประมาณ เรียกว่า จะทั้งแมป <laughs> จะทั้งแมปแล้วเนี่ย แม่งหาโคตรยากเลย ผมบอกเลยแค่นี้ หาได้ยากมากๆนะฮะ มา เรามาดูวิธีการจับนะฮะ ก็คือการจับเหมือนบิ๊กฟุตเลย เดินเข้าข้างหลังนะฮะ ใส่อาหารมาที่สล็อต0นะฮะ อาหารที่มันชอบคือไข่ของโดโดนั่นเอง เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย นี่ฮะ มันจะหนีนะฮะ ถ้าแบบเข้าไปใกล้มัน เอ้า เฮ้ย อ้าว อ้าว เอาละครับ เจอมันละ แม่งวิ่งหนีแบบ ไม่ต้องวิ่ง มามะ มา มะ อยู่นิ่งๆสิลูก อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เหี้ยตกใจ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห หาย เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ บิ๊กฟุต ช่วยกูด้วย มึง โดนรังแก ใครรังแกเจ้านาย มันผู้ใด เนี่ยวะ อย่างนี้ ตบเป็นยุงเลยฮะ เอ๊ะ เนี่ย ลิงหายเนี่ย อ่ะ กูนี่ นี่ไง เจอแล้ว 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 เอาละครับ รอบนี้จะค่อยๆนะฮะ จะย่องย่อง ไอ้เยอะหนึ่งเองน่ารัก อ้าว เอ้า ไอ้เหี้ย ตกใจอะไรของมึงวะ อยู่ไหน นี่ไง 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 พี่ตกใจมากเลย ให้อาหารไม่ได้ มันตกใจผมอยู่อะ ไอ้พุทธ ลิงมันตกใจมึงอะ อยู่เฉย ตามมานะ โอเค เราจะ ค่อยๆลงไปนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันวิ่งไปอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ ตาย บอกเลยว่าโหดมาก ให้ดูเลยฮะ stat เท่าไหร่ โจมตี 534% ฮะ เป็นอะไรที่โหดมาก หมวกนี่ไม่ต้องตกใจนะ ทำไมมีหมวกไปฟัดกับอัลฟามา มันมาก มันมากๆ ฟัดทีแบบ กว่าแม่งจะตายอ่ะ แต่ก็ตายง่ายสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไปหาลิงกัน เอาละครับ ตอนนี้ก็วนไปวนมาก็เจอไป รอบนี้จะไม่พลาด ต้องค่อยๆเดินนะ ต้องค่อยๆ ใกล้มันเกิน ให้อาหารมันเรียบร้อย ใจเย็นนะบิ๊กฟุตนะ ตอนนี้ก็เราต้องรอใช้เวลา อีกสักพักหนึ่งนะฮะ ถึงจะให้อาหารมันได้นะ เราก็รอมันกันต่อไปนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่จับมันได้แล้วแล้วกัน ไปเลย เอาละครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ นิดๆหน่อยๆเอง เพราะว่าอันนี้เซิร์ฟส่วนตัวผมก็เลยปรับ timing ไวหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ลิงมาครอบครองนะครับ โอ้โห แม่งขี่บิ๊กฟุต แล้วแม่งก็ขี่กูต่อเลย <laughs> โอเค เราจะลงมาว่ามันสามารถทำอะไรได้มั่งฮะ อ้าว ลงไปดิ ไหนดูสิ ข้างในนะครับ สามารถใส่หมวกได้นะ โอ้ ใส่หมวกเหล็กได้ฮะ ทำไม อ๋อ มันต้องใส่ skin แว่นนะครับ ซึ่ง ผมไม่มี รู้สึกว่าผมน่าจะไม่มีนะ skin แว่น ช่างมันละกันเนาะ โอเค ความสามารถนะฮะ คือที่ผมรู้ๆมา อันนี้คือเก็บแล้วก็โยนนะฮะ เราสามารถโยน เข้าบ้านใครก็ได้นะฮะ ให้มันเปิดประตู แต่ไม่สามารถเปิดประตูใหญ่ได้นะฮะ เปิดประตูได้ภายในบ้าน ก็คือเข้าบ้านคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะเปิดประตูให้เราได้ ความสามารถอย่างหนึ่งน่าจะเป็นการเก็บเบอร์รี่ได้นะฮะ อ้าว ตามมาลูก โอเคฮะ เราจะไปลองดูว่าแถวนี้มีผลผลิตเบอร์รี่อะไรบ้าง เราก็จะ จับมัน เฮ้ย ไม่ได้จับมันดิ ให้มันเก็บ จะจับมันทำไม ปัญญาอ่อนแล้วกูเนี่ย โอเค ลงปั๊บ เอ๊ะ ลองเก็บเบอร์รี่ที่ลูก กูเก็บเองแล้วเนี่ย เก็บ เดี๋ยว เก็บ มันเก็บแล้วเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ Subscribe กันเยอะๆนะครับ บาย